สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องผู้จัดการมะเดี่ยว สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่สถานที่จัดงานนะคะ อ่า พานทอง จังหวัดชลบุรีนะคะ อ่า เป็นลานกว้างค่ะบรรยากาศ มื้อนี้แดดค่อนข้างแรงนะคะ ตอนนี้ทีมงานเฮาสาวน้อยลำเพลินโชว์นำทัพมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมกำลังติดตั้งเวทีเพื่อจะสร้าง อ่า ความอลังการให้กับพี่น้องพานทองได้รับชมนะคะ ว่าหมอลำวงใหม่เฮาเป็นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้มีพ่อค้าแม่ขายนะคะ ทีม ทีมงานต่างๆกำลังเตรียมที่จะทำการแสดงนะคะ นี่ทีมน้องๆแดนเซอร์นะคะ กำลังพักผ่อนนะคะ เพื่อจะทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดมาฮอดแล้ว
เมื่อยเมื่อยติเนาะ
เมื่อยรถรึเมื่อยนอน
เมื่อยนอนนี่ล่ะนอน
ติ
ซั่วสิฮอดเนาะ
นอนจักตื่น
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ว่าตื่นเดียวยาวแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมาก
พร้อมบ่มื้อแลง
เป็นหวัด พร้อมเสมอ
พร้อมเสมอเนาะ สู้เนาะ
ทุกสถานการณ์มาเลย
<laughs> พร้อมทุกสถานการณ์พะนะเพิ่นว่า ยายหลวยคือเป็นตาตายแท้
อืม มีนอนแล้วแหมแม่บ่ไหวแล้ว
เป็นจั่งใดแม่ อยากนอนแรงติ
อืมถ้าดีๆนะเฮารถทัวร์มาลงเฮาอีกเด้อ
<laughs> ไม่รับรถทัวร์นะคะ
เพิ่นก็ว่าอ่านอิหยังเนาะเพิ่นก็มีแต่ว่าซื่อๆมันก็อ่านก็เบิ่งคลิปก่อนจั่งค่อยสิเม้นแหมเฮาก็ลงตลกตลกหัวขวัญกันซื่อๆบ่แม่นว่าเพิ่นสิหนีเด้อจ้า
โอเค โอเคบ่บอกแล้วสัญญาณรถทัวร์
ลงกวนกันยามเสียบขนซื่อๆตลกครับ
ไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถ่ายคลิปพอกันนี้แล้ว สวัสดีค่ะ
เอาพอกันอีกแล้วตัวนี้ไหม
ฝากช่องแหน่
ฝากช่องติ๊กเสด็จลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ
ติ๊กเสดิร์ด พระเอกติ
ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับผมให้ถึงห้าพันให้ถึงหมื่นไวๆเด้อครับ
โอเคค่ะ
ลูกชิ้นครับลูกชิ้น
สวัสดีค่ะ เป็นไงแหน่พร้อมบ่มื้อแลง
ค่ะพร้อมมากค่ะพี่น้องทางชลบุรีค่ะมาแรง
เจอกัน
ปลอดฝนค่ะเจอกัน
ปลอดฝนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์มาแล้วนะคะ โอ้ยนะ สวัสดีค่ะ แบบเรียวมากแบบสดมาก เป็นจั่งใดแหน่มาฮอดแล้ว
จะบอกว่าหลับตั้งแต่ออกจากงานฮอดนี่กักเลยครับผมตื่นทีเดียวเลย
หลับยาวเลยเนาะ เพิ่นเพิ่นจอด
แม่นครับ
เอ้เนาะทีมงาน
เซเว่นเซหยังก็บ่ได้ลุกได้ตื่นเนาะ
บ่ได้ลงเซเว่นนำเขาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ไปสัมผัสแบบ บ่ได้แกล้งน้องเดะแต่ว่า
นี่ครับช่องใหญ่ครับช่องใหญ่
เป็นไงบ้าง
โอ้ยอย่าว่า
เป็นง่วงๆครับผม
ผมตกว่าปากเจ้าเลย
ง่วง หิวข้าวไหม
ไม่ได้กินเลยครับ ไม่ใช่ว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ลงในลงเซเว่นต้องถามว่าเขาจอดเขาจอดตอนไหน
นอนยาวเลยใช่ไหม
ใช่
ฝากช่องผู้จัดการหน่อยค่ะเอ้ยเรียงไง
อันนี้น้องน้องคิมว่ะน้องคิม น้องเข็มมันน้อง
ผู้จัดการหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องนะคะ
ศึกษาปรมาจารย์
โอเคนะคะน้องคิม
กิมดังนพรลำเพลินโชว์ Official
น้องคิ
เออ
ค่ะ
มพาสพรนะคะ
ผมฝากด้วยหน่อยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะฝากติดตามน้องด้วยนะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เอกลำเพลินโชว์ Official ครับผม
อันนี้น้องเอก
ครับผมเพราะแต่สามหน่วยครับผมน้ำกลนมูอยู่ครับ
ลำเพลิน Official
น้ำจากกันต่อยต่อย
เพิ่ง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 สร้างช่องนะคะ โอเคได้ค่ะ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ
ฝากน้ำนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
บ่แล้วพอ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 แล้วหลายละ
<laughs> น้องพึ่งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์นะคะ
น้องแก้มนะครับ
โอเค ฝากกดติดตามน้อง ได้ค่ะได้
ครับผม
ท้าทายเป็นท้ายท้ายต่อ
น้องกอล์ฟสลันลำเพลินโชว์ Official นะคะ
น้องก๊อฟสรัน โอเค ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ
ครับผม
พื้นที่เต็มแม้ทายยังก็บ่ได้
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะคะแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
โอเคน้องแก้มกวินตาค่ะ โอเค
เป็นโทรศัพท์ที่เท่
ถ้ามานั่งเห็นแต่แขกขายขายขายหมูอันนี้ขายขายขายไอติม ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณแม่ โอเคไหมคะ คือนอนคักแท้คือนอนคือซ้อมตายแท้ เมื่อยหลายติ เป็นไงได้กินข้าวกินน้ำไป
ทำมันจ้า
เอาลุกมาให้สัมภาษณ์แหน่
อ๋อ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ กำลังปรับตัวอยู่
กำลังปรับตัวใช่ไหม
พี่มารถอะไรเนี่ย
ได้ มารถคันขั้นแรกเลย
หรอเอามากับรถ
มารถศิลปินอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ รถนักดนตรี
อ๋อ
ได้ข่าวว่าที่นี่ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลย
กำลัง มีอยู่
อยู่อยู่ที่ไหน
มีสองสามห้องข้างหน้าเนี่ยครับตรงร้านข้าว
อยู่ ข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ
ห้าบาท
กับร้านข้าว
อ๋อ
หมองอาบน้ำ
แสดงว่าเราสามารถอาบน้ำอาบอะไรได้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
โอเค ที่นี่คาดว่าคนเยอะไหม
น่าจะเยอะมากเยอะเหมือนเมื่อคืนเลย
เดี๋ยวมาเหมือนเมื่อคืน
มื้อนี้วันวันมื้อนี้วันจันทร์
วันนี้วัน
โอ้มื้อนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
น่าจะเยอะ
คนหลาย
เคยมาไหมที่นี่
เคยมาแล้วรอบหนึ่ง
เคยมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ แล้วนี่เคยมาไหม
ไม่เคยเคยมาอยู่ครับเคยมาอยู่ เคยมาอยู่
สวัสดีครับ เป็นไงได้นอนไหมมากับรถ
นอนเต็มอิ่มมากบนรถ
มาเต็ม
นอนเย็นเย็นสบาย
เย็นมากแอร์เย็นจนหนาวแอร์เย็นจนรั่ว
อ๋อดีจัง
แบบจริงเออโคตรหนาวอ่ะ
กินเหรอ
รถของพี่ไม่ค่อยเย็นเลย
จนต้องเอา
คือฮ้อนแต่ข้างหน้าหม้องบ่ข้างหน้า
เอาเทชชู่ไปอุดเอามันหนาวมากแอร์เย็นเวอร์
ใช่ไหม
จะได้อุดแอร์ไว้ไหม
สวัสดิการดีมากสวัสดิการตรงที่แบบว่า สตาร์ทรถให้เรานอนก่อนเก็บเวทีเสร็จแล้วถ้าเราทำให้เราได้พักผ่อนแบบว่าเต็มที่อ่ะ
ใช่ใช่
วง
ใจใจดีทุกคันเลยรถที่มา ของพี่มีแต่ผู้ชายพี่ไม่กล้านอนนั่นเพราะว่าพี่กลัวกวนไม่เข้าฝัก <laughs> ไปก่อน น้องๆกำลังทยอยมานะคะกำลังเตรียมตัว สวัสดีค่ะ ได้อะไรกินคะ
มันมีหนูกำลังจะไปลงทุนนะคะคือความสวยงาม
ไปใส่จะไปใส่ก่อนจะไปล้มขนแดดแดดขนาดนี้หนูก็ลงกับลูก
ต้องทำเวลามามันเล่นเร็ว
น้อง อ๋อ น้องสู้ชีวิตแล้วเมื่อวานน้องก็ลง เป็นเป็นเวรประจำเหรอคะ
หนูทำเสริม
อ๋อทำเสริม โอเค สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย
เอาเมต้า
น้องๆทีมงานกำลังจะไปปักขนนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะอ่า รอบนอก บริเวณที่เป็นอ่าลานเพลินที่เราจะทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะผู้ใดอยู่บริเวณไกลๆนะคะ สามารถมาให้กำลังใจทีมงานได้มาเบิ่งผลงานของเราได้นะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเฮ็ดคักอลังการอีหลีนะคะรับรองว่ามาฮอดแล้วบ่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทีมงานเราก็เต็มร้อยกันทุกคนนะคะบ่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเบื้องหลังต่างๆ ทีมงานต่างๆเราก็ หอบของ หอบผลงานนะคะ มาตั้งแต่บ้านนะคะ มาแต่สารคามมาฮอดชลบุรีมาให้พี่น้อง เราได้รับชมนะคะ จั่งใดก็ ฝากมาเป็นกำลังใจ แล้วก็มาเป็นแรงเชียร์แรงสนับสนุนสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะทายาทของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของเรานำแหน่เด้อค่ะเด้อฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี อีหล่านะคะ หรือ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ เป็น เอฟ ซี ของวงของสาวน้อยหรือของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องผู้จัดการมะเดี่ยว ไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อฝากแอดมินนาโนไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้ออ่าแอดมินมาใหม่อาจจะทันได้เก่งทันได้คล่องปานใดอาจจะเสียงเว้าค่อยแหน่นิดนึงก็ <laughs> อย่าฟ้าวติอย่าฟ้าวว่ากันเด้อ นะคะเนาะฝากอ่าเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อค่ะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ขอ อ่า พอส่ำนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันแดดเดี๋ยวช่วงค่ำๆเดี๋ยวจะอัปเดตลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ